สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับ คัดเกรดพรีเมียมมาฝากเลยนะครับสำหรับคันนี้ Nissan Sylphy เครื่อง1,600เกียร์ออโต้ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ไมล์แท้นะครับ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สครับ ชุดแต่งรอบคัน แม็กยางเพิ่งลงให้ใหม่นะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ ชมเช็ค ดูรถทดลองขับมีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถ0บาทครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ คันนี้ได้ออปชั่นได้รถสภาพสวยๆนะครับ มีปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ มีแอร์หลัง มีแอร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบแอร์ก็เป็นออโต้นะครับ คันนี้ได้สวยได้เดิมนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบนิสสันชอบค่ายนี้ก็รับรองว่าคุ้มแน่นอนทั้งสภาพทั้งราคาและออปชั่นนะครับ 189,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,100 โดยประมาณผ่อน 6 ปีนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีพุชสตาร์ทนะครับ ตกแต่งสวยๆ สภาพภายในงามๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังนะครับ แอร์แถว 2 เย็นทั่วถึงนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ ไมล์สภาพสวยๆ สภาพดีๆ ภายในก็งาม กว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายครับ อะไหล่เยอะครับสำหรับนิสสัน ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ 189,000 บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2013 นะครับ เบาะหนังสวยๆ ภายในงามๆ เช็คดูแลมาอย่างดีนะครับ ใครที่ถูกใจโทรเจรจามาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านดูช่องนี้อยู่นะครับ ก็ขอเป็นเครดิตนะครับ จะส่งให้ท่านได้ถึงบ้านแน่นอนนะครับ รับประกันว่าถึงทุกที่นะครับ รับประกันการโอน รถสวยครับ Nissan Sylphy นะครับ มาทางนิสสันก็ตัวนี้ถือว่ากว้างนั่งสบายมีออปชั่นสำหรับเครื่อง 1,600 ก็ออปชั่นเยอะที่สุดเลยนะครับ เทียบอีก 2 ค่ายนะครับ ก็ชมได้เช็คได้นะครับ สวยๆครับ ภายในงามๆ ภายนอกก็งาม ชุดแต่งก็ครบ สีสวยเต็มสภาพดีครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้แน่นอน 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยได้เดิมได้ดี เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ลองพิมพ์ว่ารีวิว Nissan Sylphy นะครับใน YouTube มีคนรีวิวแบบเฉพาะเน้นๆเจาะจงไปเลยครับสำหรับผมเรียกว่ารีวิวเพื่อการขายนะครับ คัดรถสวยเช็ครถสวย มาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับ สวยครับคันนี้